ความรุ่งโรจน์กับความล่มสลายนั้นเหมือนกับว่าเป็นเรื่องเดียวกันแต่เป็นเหรียญคนละด้านนะครับราชวงศ์เซี่ยถือได้ว่าเป็นราชวงศ์แรกตามตำนานประวัติศาสตร์ของจีนโบราณแต่อย่างไรก็ตามล่ะครับราชวงศ์แรกของประวัติศาสตร์จีนที่รับการรับรองอย่างเป็นทางการชื่อว่าราชวงศ์ซางครับเมื่อผู้ปกครองสูงสุดหรือว่ากษัตริย์ของราชวงศ์เซี่ยไม่ได้อยู่ในคุณธรรมขาดการปกครองที่ดีผลสุดท้ายก็คือต้องทำการลี้ภัยทางการเมืองไปแล้วก็ไปเสียชีวิตที่อื่นโดยผู้ที่นำผู้คนนะครับไปไล่แห่นะครับแหมเรียกได้ว่าไล่แห่ขับไล่ไปเลยเนี่ยนะฮะชื่อว่าซางทางครับซางทางนั้นถือได้ว่าเป็นชนชั้นสูงนะครับตั้งแต่ในสมัยของราชวงศ์เซี่ยแล้วซางทางเนี่ยนะครับก็ได้รับฉันทามติแล้วครับจากผู้คนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเผ่าต่างๆนะครับให้เป็นผู้นำของหัวหน้าเผ่าทั้งหมดเลยทีเดียวแล้วครับที่จะนำพากองทัพนี้ไปทำการบุกแล้วก็ทำการไล่แห่นะครับผู้ปกครองสูงสุดของราชวงศ์เซี่ยจนกระทั่งซางทางนั้นได้ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์แรกของราชวงศ์ซางโดยการสถาปนาเมืองหลวงนะครับของราชวงศ์ซางนั้นเกิดขึ้นที่เมืองปัวซึ่งอยู่ในมณฑลซานตงในยุคปัจจุบันนี้ครับการปฏิวัติของซางทางนั้นถือได้ว่าเป็นการปฏิวัติโดยชนชั้นนำหรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า elite เป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์จีนแล้วก็ถือว่าราชวงศ์ซางนั้นเป็นราชวงศ์แรกของประเทศจีนที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่รับรองอย่างเข้มข้นโดยหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของจีนที่พบแล้วก็ชัดเจนเลยเนี่ยนะครับก็คือการจารึกอักษรนะครับที่อยู่บนกระดองเต่าแล้วก็กระดูกสัตว์ครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เราจะมาคุยกันในช่วงสุดท้ายของคลิปนะครับและเมื่อซางทางนะครับได้ทำการขึ้นนะฮะปกครองนะครับดินแดนนะครับของอาณาจักรซางนี่นะครับก็เรียกได้ว่าไปทำการยึดครองแล้วครับอาณาจักรเซี่ยนะครับมาซางทางนั้นยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมและก็เป็นผู้ปกครองที่ดีเป็นอย่างมากโดยทำการคำนึงถึงหัวจิตหัวใจละครับของประชาชนที่อยู่ในดินแดนทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าซางทางนั้นได้เห็นตัวอย่างที่ผิดนะครับมาจากกษัตริย์พระองค์สุดท้ายของราชวงศ์เซี่ยนั่นเองสิ่งนี้ทำให้การเมืองภายในของอาณาจักรซางรวมถึงเศรษฐกิจแล้วก็การพัฒนาต่างๆนั้นเติบโตไปได้อย่างเรียบร้อยเรียกได้ว่าการเมืองภายในประชาชนที่อยู่ภายในมีความสุขเป็นอย่างยิ่งหลังจากนั้นซางทางก็ได้ทำการรวบรวมนะครับหมายกองกำลังต่างๆแล้วครับเพื่อทำการออกไปยึดครองแคว้นที่อยู่โดยรอบแล้วซางทางก็ทำสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ครับซึ่งแน่นอนล่ะครับผู้นำที่ยิ่งใหญ่นั้นย่อมมีเสนาบดีคู่กายทางด้านซ้ายและด้านขวาโดยเสนาบดีคู่กายถึง2คนของซางทางนั้นมีชื่อว่าอียินแล้วก็จงหุยครับโดยทั้งอียินแล้วก็จงหุยนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวละครับที่จะช่วยให้ซางทางนั้นทำการวางรากฐานนะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองการปกครองภายในรวมถึงการพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเรียกได้ว่าอียินแล้วก็จงหุยนั้นช่วยให้ซางทางนั้นสามารถที่จะครองอำนาจได้อย่างสบายใจและถือได้ว่าเป็นกษัตริย์ที่มีความเข้มแข็งเป็นอย่างยิ่งและแม้ว่าในเวลาต่อมานะครับจงหุยแล้วก็กษัตริย์ซางทางนั้นจะได้ลาโลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอีหยินนั้นก็ยังอยู่ทำการค้ำบัลลังก์ต่อถึงราว 5 รัชกาลหรือว่า 5 แผ่นดินด้วยกันครับซึ่งการทำงานของอีหยินนั้นทำให้ผมนึกถึงนะครับบุคคลสำคัญถึง2คนนะครับในยุคสมัยสามก๊กซึ่งเกิดขึ้นภายหลังจากราชวงศ์ซางนานพอสมควรเลยทีเดียวแล้วครับสองคนที่ผมนึกถึงนั้นก็คือขงเบ้งแล้วก็โจโฉครับทั้งขงเบ้งและโจโฉนั้นถือได้ว่าเป็นผู้ที่เป็นเสนาบดีถือได้ว่าเป็นผู้ที่เป็นสมุหานายกถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีความสำคัญแล้วก็สามารถที่จะครอบครองนะครับอำนาจอย่างแท้จริงนะครับในราชสำนักฮั่นแล้วก็ราชสำนักจกก๊กเป็นอย่างมากเรียกได้ว่าขงเบ้งแล้วก็โจโฉนั้นอาจจะมีอำนาจที่ครอบงำจักรพรรดิทั้งสองพระองค์ซะด้วยซ้ำซึ่งในการนี้เนี่ยนะครับอีหยินเองก็ไม่น้อยหน้าไปกว่ากันสิ่งที่สะท้อนให้เห็นได้ว่าอีหยินนั้นเป็นขุนนางผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเหนือกว่ากษัตริย์ของราชวงศ์ซางนั่นก็คือเมื่อหลานของซางทางที่ชื่อว่าไท่เจียนั้นได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์พระองค์ที่5ของราชวงศ์ซางนั้นก็ปรากฏว่าเมื่อครองราชย์ไปได้ประมาณ3ปีนั้นกษัตริย์ไท่เจียนั้นไม่ได้อยู่ในคุณธรรมใช้ชีวิตเสเพลแล้วก็เรียกได้ว่าไม่เคารพกฎหมายที่เป็นกฎหมายของซางทางตั้งแต่ต้นราชวงศ์ซึ่งสิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่อีหยินนะครับซึ่งเป็นเสนาบดีชั้นผู้ใหญ่มาถึง5รัชกาลนั้นรู้สึกว่าไม่ชอบมาพากลดังนั้นอีหยินจึงทำการสั่งสอนกษัตริย์ไท่เจียแห่งราชวงศ์ซางด้วยการสั่งให้ทำการกักบริเวณกษัตริย์ไท่เจียถึงเป็นระยะเวลาถึง3ปีเพื่อให้สำนึกผิดแล้วก็กลับตัวกลับใจและเมื่อกษัตริย์ไท่เจียนั้นได้ออกจากการถูกกักบริเวณในพระราชวังของพระองค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เรียกได้ว่าเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวแล้วครับเพราะว่ากษัตริย์ไท่เจียนั้นกลับกลายเป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนที่เอาการเอางานแล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจในประชาชนเป็นอย่างมากเมื่อบ้านเมืองของอาณาจักรซางนั้นกลับเข้าสู่สภาวะที่ดีกลับเข้าสู่สภาวะที่มีความสงบเรียบร้อยและปกติมีความเจริญรุ่งเรืองไม่ช้าไม่นานครับเมื่อแยกกันนานๆกลับหลอมรวมกันเมื่อรวมกันนานๆเป็นปึกแผ่นก็กลับแยกออกจากกันอีกในการปกครองการเปลี่ยนราชการต่างๆในราชอาณาจักรซางนั้นเรียกได้ว่ามีการแข่งแย่งชิงดีกันอยู่มากมายเลยทีเดียวแล้วครับซึ่งสิ่งนี้ครับสามารถสะท้อนนะครับให้เห็นได้จากการที่มีการย้ายเมืองหลวงนะครับถึง5ครั้ง5คราด้วยกันโดยการย้ายเมืองหลวงนะครับที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเนี่ยก็คือการย้ายเมืองหลวงในครั้งที่5ของราชวงศ์ซางไปยังเมืองที่ชื่อว่าเมืองยินซึ่งหลายคนนะครับพอได้ยินคำว่าเมืองยินนั้นก็ทำให้นึกถึงราชวงศ์ซางเนื่องจากราชวงศ์ซางนั้นมีอีกหนึ่งชื่อครับที่คนมักจะเรียกขานกันชื่อว่าราชวงศ์ยินนั่นเองครับเมื่อย้ายมายังราชวงศ์ยินนั้นในสมัยของกษัตริย์ผานเกิงนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในกษัตริย์นะครับของราชวงศ์ซางกษัตริย์ผานเกิงนั้นถือได้ว่าเป็นกษัตริย์นะครับที่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ turning point นะฮะเรียกได้ว่ามีการกลับตัว turn around นะฮะทำให้ราชวงศ์ซางนั้นสามารถสร้างความเป็นปึกแผ่นสร้างความรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและก็เรียกได้ว่ากลับมาเป็นใกล้ที่จะเป็นยุคทองนะครับของราชวงศ์ซางแล้วก็แผ่นดินซางเป็นอย่างมากซึ่งจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับก็คือในรัชกาลที่23ของราชวงศ์ซางซึ่งปกครองนะครับโดยกษัตริย์ที่ชื่อว่าอู่ติงครับในรัชสมัยของกษัตริย์ซางอู่ติงกษัตริย์พระองค์ที่23ของราชวงศ์ซางนั้นเรียกได้ว่าเป็นจุดสูงสุดหรือว่ายุคทองอย่างถึงที่สุดนะครับของราชวงศ์ซางแล้วหลังจากที่กษัตริย์อู่ติงนั้นได้สิ้นพระชนม์ไปแล้วสถานการณ์ของราชวงศ์ซางในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองนั้นกลับถดถอยลงอย่างรวดเร็วและอย่างมากมายเลยทีเดียวละครับความล้มเหลวนั้นมาจนกระทั่งถึงกษัตริย์พระองค์สุดท้ายซึ่งเป็นกษัตริย์พระองค์ที่ 31 ของราชวงศ์ซางที่มีพระนามว่ากษัตริย์ตี้ซินครับเหตุผลก็เพราะว่ากษัตริย์ตี้ซินนั้นทรงใช้ชีวิตอย่างเสเพลทรงใช้ชีวิตแบบไม่สนใจราษฎรมีการใช้จ่ายที่ฟุ้งเฟ้อเห็นไหมครับว่าแทบจะไม่ต่างอะไรกับเซี่ยเจียนะครับซึ่งเป็นกษัตริย์พระองค์สุดท้ายของราชวงศ์เซี่ยเลยละครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับนอกเหนือจากพระองค์นั้นจะใช้ชีวิตอย่างเสเพลแล้วก็ฟุ่มเฟือยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เกิดศึกภายนอกนะครับแหมศึกภายในเองก็มีความครุกรุ่นอยู่มากพอสมควรแล้วศึกภายนอกก็จะต้องมีคนแข็งเมืองมากพอสมควรทำให้กษัตริย์ตี้ซินนั้นจะต้องทำการตั้งกองทัพนะครับเพื่อไปทำการต่อสู้นะครับแล้วก็พิทักษ์รักษาอาณาจักรซางในเวลาเดียวกันเลยทีเดียวแล้วครับและนั่นถือได้ว่าเป็นรอยรั่วที่ทำให้บุคคลที่ชื่อว่าโจอู่หวังได้นำกำลังพลและคนที่รวบรวมมาเพื่อทำการต่อต้านราชวงศ์ซางยกกองกำลังมาจากที่ราบเว่ยหรือในปัจจุบันก็คือมณฑลส่านซีนะครับยกมาทำการประชิดชายแดนนะครับของอาณาจักรซางซึ่งนั่นทำให้กษัตริย์ตี้ซินนั้นจะต้องไม่สบายพระทัยเป็นอย่างมากเนื่องจากพระองค์นั้นขาดกำลังที่จะทำการต่อต้านโจอู่หวังกับพวกและกองทัพของโจอู่หวังที่ยกมาจากที่ราบเว่ยเป็นอย่างมากทหารเองก็เกิดศึกในและศึกนอกอย่างมากมายมหาศาลพวกทหารในกองทัพของกษัตริย์ตี้ซินแห่งราชวงศ์ซางนั้นเกิดอาการไม่สบายใจเกิดอาการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกหรือที่ภาษาอังกฤษใช้คำว่า dilemma เป็นอย่างมากดังนั้นทหารฝ่ายซางจึงขาดกำลังใจแล้วก็ยอมแพ้ไปซะอย่างนั้นเลยทีเดียวครับทำให้โจอู่หวังสามารถยกกองกำลังเข้ามาทำการยึดอาณาจักรซางไว้ได้แล้วนั่นทำให้กษัตริย์ตี้ซินนั้นจะต้องทำการลี้ภัยทางการเมืองไปแล้วก็ไปสิ้นพระชนอยู่ที่อื่นละครับและนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้นที่โจอู่หวังพากองกำลังมาจากที่ราบเว่ยและก็เตรียมแล้วครับที่จะทำการสถาปนาราชวงศ์โจวที่ยิ่งใหญ่มีความยาวนานมีเรื่องราวที่สุดจะคลาสสิกเลยทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามนะครับผู้ชมครับเรื่องราวของราชวงศ์ซางนั้นมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากจนกระทั่งมีนะครับวรรณกรรมที่ชื่อดังของโลกเลยละครับที่ชื่อว่านาจานะครับเป็นเรื่องราวที่รับแรงบันดาลใจแล้วก็เกิดขึ้นจากเรื่องราวของราชวงศ์ซางนอกจากนี้แล้วก็ยังมีพงศาวดารที่ชื่อว่าห้องศิลป์อีกด้วยครับสรุปนะครับคุณผู้ชมครับราชวงศ์ซางมีกษัตริย์อยู่ด้วยกันทั้งหมด31พระองค์มีระยะเวลาของราชการต่างๆนะครับยาวนานถึงประมาณ550ปีด้วยกันนับตั้งแต่ 1,600 ปีก่อนคริสตกาลจนกระทั่ง 1,046 ปีก่อนคริสตกาลเลยทีเดียวซึ่งในช่วงนะครับของการปกครองของอาณาจักรซางนั้นเรียกได้ว่ามีการวางรากฐานในเรื่องของระบบทหารระบบการปกครองแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองที่เรียกได้ว่าเป็นยุคทองนะครับนับตั้งแต่ผานเกิงนะครับมาจนกระทั่งล่มสลายในสมัยของกษัตริย์ที่ชื่อว่าซางตี้ซินและนั่นนำไปสู่การล่มสลายและการเกิดขึ้นของราชวงศ์ใหม่ที่ชื่อว่าราชวงศ์โจวที่มีโจอูหวังเป็นกษัตริย์พระองค์แรกครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องราวความยิ่งใหญ่ของราชวงศ์ซางนั้นสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาของวัฒนธรรมอย่างยิ่งใหญ่ในเรื่องของการ เริ่มที่จะบูชาบรรพบุรุษนะครับรวมถึงมีการสร้างตัวอักษรขึ้นมานะครับมีการแกะสลักนะครับตัวอักษรซึ่งเป็นหลักฐานที่สะท้อนให้เห็นเลยว่าราชวงศ์ซางนั้นมีความเจริญอย่างมากในเรื่องของภาษา มีการแกะสลักตัวอักษรอยู่บนกระดองเต่ารวมถึงกระดูกสัตว์ซึ่งมักจะใช้สิ่งนี้ในเรื่องของการเสี่ยงทายนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับชื่นชอบไหมครับคลิปแบบนี้ถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยถ้าใครนะครับที่ดูผ่านทาง YouTube Channel อย่าลืมที่จะกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับท่านผู้ชมที่ดูผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์เพจกด Follow ผมด้วยเนี่ยนะครับก็จะดีใจและก็เป็นกำลังใจให้ผมเป็นอย่างมากครับขอบคุณคุณผู้ชมเป็นอย่างยิ่งครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ